มายังพี่
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยตัวอะไรไม่รู้สับปราดสับปิราด โห ดู action คัน น่าจะไซส์ใหญ่มาก
โอ้ย
โอ้ย
โลอ่ะ
พี่เรียกขึ้นนะหนูอยากเห็น
ยอมแล้ว
ยอมแล้วเหรอ
พี่ตีเอาสวิงมาหน่อยสวิงตรงต้นไม้อ่ะ
ไข่นี้มันย้อนแสง โห ไปปุ๊บโดนเลยนะน่ะฮะตีไม้เดียวเองมั้ง
พี่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นปลาพวกตระกูลปลาคอง
ไปนะ
แชร์กันพวกไอโฉมพวกอะไรพวกนี้เพราะ
อ๋อ
กินแล้วมันมุดอย่างเดียว
เหรอ ไปทางฝั่งนู้นเลยเหรอ
ตามมา
ถ่ายวิดีโอด้วย มาเลย โอ้ย
อยู่นี่นะ
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวังระวัง
พอแล้ว
เฮ้ยไหนวะพี่ถูถ้าได้ปลาโฉมมานี่ หล่อเลยอ่ะพี่
มันมากินตอนเหยื่อจะขึ้นฝั่งแล้วนะเคาะเหยื่อ
เหรอ ก็คือ
มันมาเป็นคู่ไอตัวที่ขาดไปเมื่อกี้มันวิ่งแบบนี้เลย
ตัวเดิมป่าวะพี่
เฮ้ยไม่ใช่
เหรอ
เดินบ้าแล้ว
โอ้ไปนู่นแล้ว
โอ้โหพันแม่งแบบสั้นเลย
โอ้ยอยาก
โอ้ยจับตัวเสียววูบเลยอ่ะ อุ้ย นึกว่าหลุด จับตัวมันแบบมันเบามือแวบเลย
ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ <laughs> แสดงว่าต้องน่าจะใหญ่มากอะถ้ามันเล่นขนาดนั้นอะ2 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่เข้าฝั่งเลย3 นาทีแล้วด้วยเนี่ย
เอาแล้วเขา
ฮะ
ไม่โฉมอ่ะ
โฉมปะอุ้ยจริงเหรอ พี่มาจิกพี่หนูขอยืมตัวหนึ่ง
ตะคองตะคอง
ฮะ
เห็นแวบๆตัวลายลายตะคองลาย
เห็น เห็นตัวแล้วเหรอ ใช่หรือไม่เห็นเลย
ตะคองลายน่าจะเป็นตะคองลาย เห็นตัวมันลายเสือเมื่อกี้เนี่ยขาวๆลายเสือ
ตัวใหญ่อะ
ก็เนี่ยเห็นขาวๆไหมเนี่ย
ไหนไม่เห็น
เฮ้ยตะคองลายจริงๆ
อุ้ยปลาเล็กมาเป็นฝูงเลย
ฮะ
ปลาเล็กเต็มเลยอะลูกปลาเล็กๆตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยหน้าดำน้ำมันน้ำใสมาก
ถ่ายไกลๆหน่อยจะได้เห็นคืนด้วย พี่เอาคันหนีดิเดี๋ยวคันหนีดิ เออ คองลายตะคองลายไอ้เจ๊เก้ประมาณไซส์2กว่าไซส์ 3
โห โอ้ยปลาที่สวยๆใช่ไหม
เออตะคองลายมันจะลายเสือ
เจดโด อยากได้มั่งอ่ะ
โตแล้ว พี่ตีจุ่มสวิงไว้นะ
ถึงว่าดิลูกหูตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยว ประมาณไซส์3
มันกินได้ไหมอันนั้นอ่ะ
ได้ พี่ตีจุ่มสวิงไว้
เฮ้ยพี่เอาไปเลี้ยงไม่ได้เหรอ
จุ่มสวิงต่ำๆจุ่มสวิงต่ำ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวผมลากแปะฝั่งเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
จุ่มสวิงต่ำๆ
ทำแล้ว
ปุ๊บใส่หัว
ไม่รอดแล้ว
ดันเข้ามาเย้
เย้
เย้ เย้
ได้แล้ว
ประมาณไซส์3หญิง